สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับ เนื่องจากว่าสาวไทยเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีค่าเฉลี่ยส่วนสูงนะครับ น้อยที่สุดของทุกประเทศเลยก็ว่าได้ พูดตรงๆก็คือไทยเราเตี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยสไตล์การเล่นของไทยต้องเร็วแล้วก็แม่นยำ เพื่อที่จะให้ตัวตีเนี่ยหนีการบล็อกของคู่แข่งที่สูงเหลือเกินนะครับ หนีให้ได้ อย่างน้อยก็คือเหลือเพียงแค่บล็อกเดียวนะครับ โอกาสในการได้คะแนนก็จะมากขึ้นด้วย speed บอลเซตก็สำคัญนะ ตัวเซตจะต้องยิงบอลเร็ว แล้วก็แม่นยำนะครับ ยิงวายหัวเสายังไงให้เหมือนกับบอลเร็วนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องฝึกนะ และวันนี้ก็มีคลิปนะครับ บรรยากาศการฝึกซ้อม เมื่อโค้ชด่วนนะครับ ติวการเซตให้กับวุ้นทิชยา โอ้โห ก็จะมีดุนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ skill การเซตเนี่ยดีขึ้นนะครับผม แอดมินก็เลยจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อม เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ดูแล้วแบบ โอ้โห นี่แหละคือเบื้องหลังทีมชาติ ซ้อมหนักมากนะครับ ไปดูกันเลย
ยิงวายเลย ไม่ค่อยออก มันจะหลุด ถ้าอย่างนี้เมื่อไหร่ไม่ตามทันนะโอเค ยิงยิง ยิงเลยดิรออะไร ยิงเลยดิรออะไร ยิงเลยดิรออะไร